การเสียชีวิตของนักเรียนคนหนึ่งจากกระแสไฟฟ้าช็อตที่จังหวัดลำปาง ตรวจสอบแล้วมาจากเครื่องทำน้ำเย็นนะคะ ที่มีอายุใช้งานมานานกว่า สามสิบ ปี และการเดินสายไฟไม่ได้มาตรฐานค่ะ
ตู้ทำน้ำเย็นไฟฟ้าอายุการใช้งานกว่า สามสิบ ปีของโรงเรียนบ้านเขาซ้อน ตำบลหลายหิน อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ถูกนำมาตรวจสอบสภาพ หลังเป็นสาเหตุทำให้เด็กชายทิติกร ธานุการ อายุ ห้า ขวบ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถูกไฟฟ้าดูดเสียชีวิตเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเบื้องต้นพบว่าตู้ทำน้ำเย็นทำงานตามปกติไม่มีไฟฟ้ารั่ว แต่จากการตรวจสอบจุดที่ตั้ง เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพบว่าการเดินสายไฟไม่ปลอดภัย เพราะใช้สายสัญญาณโทรศัพท์ต่อเป็นสายดิน และแผงสวิตช์ติดตั้งในจุดที่เสี่ยงทำให้เกิดไฟฟ้ารั่วได้
แต่ละอย่างเนี่ยมันน่าจะอยู่ในที่ร่มมากกว่านี้ อันนี้มันไปอยู่ในที่ร่มจำกัดไปหน่อย แล้วเวลาฝนตกมันจะชื้น ไม้ที่เขารองไว้มันจะชื้น มันก็มีสิทธิ์นะครับ ในการที่ว่าไฟมันจะรั่วลงได้ ความปลอดภัยมันน้อยไปหน่อย จริงๆเขาต้องย้ายอุปกรณ์พวกนี้มาไว้ในร่ม แล้วก็ค่อยดึงสายออกไปหา
จะเป็นเพราะความประมาทหรือว่า
ก็ ก็คงจะเป็น เป็นช่างธรรมดา <laughs> เขาคงจะคำนึงในจุดนี้ไม่ถึงนะเนาะ
การเสียชีวิตของเด็กชายทิติกร เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวธานุการ เพราะเป็นบุตรชายเพียงคนเดียว ประกอบกับพ่อแม่เป็นผู้มีภาวะมีบุตรยาก และปัจจุบันอายุมากแล้ว แม้จะได้รับความช่วยเหลือเบื้องต้น ทั้งเงินช่วยเหลือค่าทำศพ และเงินสินไหม หนึ่งแสนหกหมื่น บาท จากประกันชีวิตของเด็กชายทิติกร แต่ก็ไม่อาจทดแทนได้
แล้วคุณพ่อทราบข่าวตอนกี่โมง
ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆแหละ
ตอนพ่อทราบข่าวนี้น้องเสียชีวิตหรือยังครับ
เพิ่งมา ยังเขาบอกว่าอยู่โรงพยาบาล
อืม
แต่เขาปั๊ม ปั๊มหัวใจอยู่
ผมได้เชิญประชุมข้าราชการครูในสังกัดทุกคน ซึ่งมันมีจำนวนมากก็แบ่งเป็นล็อตๆนะครับล็อตแรกในวันจันทร์ที่จะถึงนี้เป็นเขตอำเภอเกาะคาและอำเภอแม่ทะ วันอังคารก็เป็นเขตอำเภอ เสริมงามกับอำเภอสบปราบที่โรงเรียนบ้านนายาง แล้ววันถัดไปก็เป็นเขตของอำเภอเถินกับอำเภอแม่พริกที่โรงเรียนล้อมแรดวิทยาที่อำเภอเถิน เพื่อจะวางมาตรการต่างๆให้คุณครูให้ผู้บริหารโรงเรียนได้ใส่ใจเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติภัยเกิดขึ้นกับนักเรียนของเราเราจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ
กรณีเด็กถูกตู้ทำน้ำเย็นไฟฟ้าดูดจนเสียชีวิต ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก เพราะก่อนหน้านี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง เฉพาะที่สื่อนำเสนอข่าว คือกรณีเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หนึ่งคนในจังหวัดเลย เสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สองคนในจังหวัดนครศรีธรรมราช เสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และล่าสุดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เกิดเหตุไฟฟ้ารั่วลงสู่โครงเหล็กหลังคาคลุมปั๊มน้ำดูดเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนวัดบ้านสร้าง อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเสียชีวิตหนึ่งคน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเสนอวิธีป้องกันเด็กได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุจากไฟฟ้าด้วยการติดตั้งปลั๊กให้สูงจากพื้น หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร ติดตั้งสายดินหรือเครื่องตัดกระแสไฟฟ้าอัตโนมัติและตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานโดยเฉพาะอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ติดตั้งอยู่ในบริเวณเปียกชื้นหรือมีน้ำเกี่ยวข้องกับระบบการทำงานรวมทั้งสอนให้เด็กรู้ถึงอันตรายของไฟฟ้าและการใช้งานที่ถูกวิธีส่วนกรณีเด็กถูกไฟฟ้าดูดให้ตัดกระแสไฟฟ้าใช้วัสดุที่ไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้าเขี่ยสายไฟให้หลุดออกจากตัวเด็กหากเด็กหมดสติหรือหัวใจหยุดเต้นให้นวดหัวใจพร้อมผายปอดจากนั้นให้รีบนำส่งโรงพยาบาลทั้งนี้การปฐมพยาบาลต้องทำในทันทีหากล่าช้าเกินกว่า หก นาทีผู้ถูกไฟฟ้าดูดจะมีโอกาสฟื้นตัวได้น้อยมาก